สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อคลิป2เนาะ เป็นหนังซีรีส์เลย เราต้องดู2คลิป คลิปเดียวไม่ใช่คุณสุนะ เอา2คลิปนะ ตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงตัวนี้เป็นฝ้ายยกดอกนะคะ เป็นเขียวขี้ม้านะคะ เขียวขี้ม้ายกดอกด้วยครีมอมนุดๆนะคะคุณสุขายพอเหลือตัวเดียวนะคะ ขาย180 บาทนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดผ้าถุง180 บาท4ผืนส่งฟรีที่เหลือนะคะ ตอนนี้วันนี้คือมันเหลืออยู่แค่นี้นะคะ10 กว่าผืนหรือ20 ผืนนะคะคุณสุจะขายแค่160 บาทนะคะ4ผืน 1,000 1,000 ก็คือ ไม่ใช่สิ2 4ผืน600พูดผิดขอโทษค่ะนะคะคุณสุจะขายผืนละ150 บาทนะคะ150 บาทเฉพาะไลฟ์ VO นี้นะคะเฉพาะ VO เพราะว่ามันหมดแล้วนะคะมันเหลือแค่นี้จริงๆนะคะเหลือแค่นี้จริงๆนะคะ โอเค คุณสุเหลือตัวฝ้ายตัวนี้ก็คือเหลือสีชมพูนะคะชมพูหวานนะคะชมพูหวานนะคะ4ผืน600นะคะค่าส่ง30 บาทเนาะ630 บาทค่ะ4ผืนนะคะตกผืนละร้อยเท่าไหร่คะ165 บาท <laughs> นะคะเอาชมพูนะคะโอเค นะคะชมพูหวานนะคะ เดี๋ยวผืนหนึ่งนะคะ ผืนละ160 บาทนะคะ โอเค4ผืน600นะคะ ตัวนี้เป็นม่วงนะคะเป็นม่วงเนาะ เป็นม่วงนะคะ อัดผ้าเกาแล้วก็ใส่สบายเลยค่ะเย็บผืนนะคะ4ผืน600ค่ะ4ผืน600นะคะ ค่าส่งนะคะค่าส่งคุณสุเหมือนเดิมนะคะโอน30ไปทาง40นะคะ นะคะ ผืนเดียวกันเนาะ อ๋อคนละผืนเนี่ย ดูตัวนี้เขาค่ะ นะคะ ตัวนี้ดอกเขาจะเป็นเขียวขี้ม้าค่ะ เขียวขี้ม้า ตัวนี้เขาจะเป็นม่วงเห็นไหมคะ คนละสีเนาะตาลาย สีเขาก็ต่างกันหน่อยนึงนะคะ โอเค มันสุดเหลือแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ต้องขอโทษคนที่ซื้อ180 <laughs> สีพื้น600นะคะ พื้นเดียว160 บาทนะคะ พื้นเดียว160สองผืน320 บาท4ผืน600นะคะ ตัวนี้เป็นม่วงอ่อนๆลงมานะคะ โอเค ถ้าใครจะรับก็ ทักมานะคะก็มีอยู่ 4-5 ผืน นะคะ 4 ผืน600นะคะไปทาง40โอน30นะคะต้องรีบซื้อเนาะ ดำก็เหลืออยู่3ผืน นะคะ ใครรับก็ รีบ เฉพาะไลน์นี้นะคะ เฉพาะ VO วันที่19นะคะ19นะคะ19เดือน1ปี65นะ <laughs> เตือนตัวเองค่ะ นะคะ4 ผืน600ค่ะนะคะ ไปทางก็เป็น640โอนก็เป็น600เท่าไหร่คะ630นะคะ พอดีคุณสุเหลือสีละพื้นสีละพื้นนะคะ ถ้างานคุณสุต้องส่งกลับน้องชายนะคะที่นานนะคะ ถ้างานต้องส่งกลับต้องขายเอาทุนคืนนะคะ โอเคนะคะใครจะรับคะ4 ผืน600นะคะ4 ผืน600ค่ะนะคะ โอนนะคะโอน30นะคะ ไปทาง40นะคะ แล้วก็ ผืนเดียว160 บาทค่ะ โอเคนะคะ มีสีละผืนนะคะไม่ต้องบอกว่าเอาเท่านั้นเท่านี้นะคะสีละผืน ตัวนี้คุณสุเหลือผืนเดียวนะคะ ผืนเดียวเป็นฝ้าย สี เหลืองอมเทานะคะเป็นฝ้ายทอปัก เป็นฝ้ายปัก ดอกบัวฟ้ามบัวหงายนะคะคุณสุขาย180 บาทนะคะเฉพาะผืนนี้นะคะ สวยมากนะคะไปเย็บเป็นตรงโดยที่ไม่ต้องอัดกาวก็ใส่ได้เพราะเขาทอแน่นมากนะคะ180 บาทนะคะเฉพาะตัวนี้เนาะมีผืนหนึ่ง โอเค นี่ก็ เหลืองอมไผ่ๆนะคะ ใส่กับเสื้อตัวนี้ได้สบายเลย สีกาจีเนี่ยได้สบายสบายเลยสวย ได้สบายเลยเห็นไหมคะ สบายสบายนะสวยก็สวยอยู่นะโอเคนะ160 บาทค่ะนะคะเฉพาะลายนี้นะคะ4 ผืน600นะคะ สูหมดแล้วค่ะเหลืออย่างละผืนอย่างละผืนนะคะ อย่างละผืนตัวนี้เขียวไผ่ค่ะ เมื่อกี้เหลือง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 ครีมนะคะอันนี้เขียวไผ่เนาะ ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้เสียมเสียมนี่ก็ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้นะคะ เนาะโอเค เอาไปอัดผ้ากาวนะคะใส่ไว้ใส่นะคะ160 บาท นะคะ4 พื้น600ค่ะ โอเคเหลือ1ผืนค่ะ อีก1ผืนนะคะ อันนี้อีกผืนหนึ่ง อย่างละพื้นพื้นพื้น <laughs> ซื้อค่าๆกันนะคะ ซื้อไปขายต่อก็ได้นะ น้ำตาลนะคะใส่กับสีคุณสุใส่ก็ได้นะใส่กับน้ำตาลก็ได้ใส่กับครีมก็ได้ใส่กับเบสก็ได้นะคะ160 บาทค่ะ4ผืน600นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็สีน้ำเงินหัวดำนะคะ ถ้าใครจะเอาผืนไหนแคบมาค่าๆกันไปนะคะ เอาค่าๆกันไปเนาะ อย่างละผืนอย่างละผืนก็4ผืนก็ได้600นะคะ ค่าๆกันไปเนาะ ผืนเดียวก็160เนาะ ขายเอาทุนเนาะ ส่งกลับก็ส่งไปส่งมานะ นี่มี2ผืนนะคะ เมื่อกี้สี2ผืนนะคะ ฝานะคะ ฝาอ่อนๆดอกครีม ดอกครีมนะคะก็สวยดีนะ โอเค4ผืน600นะคะ โอน30นะคะไปทาง40 บาทเนาะ โอเค นะคะผืนเดียว160 บาทค่ะ2ผืนก็บวกไปเลยค่ะ320 <laughs> คิดไม่ออกกดเครื่องคิดเลข <laughs> สีนี้สวยนะคะตุ่นๆดีนะคะออกกะปิกะปิ ออกชมพูชมพูออกแดงๆหลายสีนะคะตัวนี้สวยนะคะ นะคะตัวนี้สวยเนาะ160 บาทค่ะนะคะ4ผืน600นะคะ โอเค เหลืออย่างละผืนละผืนนะคะ ใครจะเอานางก็ทักมานะคะ ผืนนี้รู้สึกเหลือ2ผืนนะคะ ผืนแรกๆที่คุณสุ บอกนะคะ น่าจะเหลือ2ผืนเนาะ <laughs> ใส่แล้วก็สวยนะคะ โอเค ถึงนางถูกแต่นางก็นิ่มนางก็เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ใส่นิ่มนะคะใส่จน ถ้าอัดกาวแล้วเราก็ไปก่อนผ้าถุงแล้วค่ะ <laughs> นะคะโอเค160 บาทค่ะ นะคะ4ผืน600เนาะ อันนี้สี อะไรคะ ตอบให้หน่อย ปูนแดงนะคะ ส้มๆนะคะส้มๆออกปูนแดงนะคะ ส้มๆปูนแดงก็สวยนะ นะคะโอเค ไปเร็วๆเนาะ ก็ขายถูกก็ต้องไปเร็วๆ 160 บาทนะคะ4ผืน600นะคะโอเค สีแดงจ้า สีแดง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 แรงฤทธิ์ ถูกแพงเอาแดงไว้ก่อนเรา ถูกแพงเอาแดง ถูกแพงเอาแดงไว้ก่อนเนาะ สีแดงนะคะ160 บาทนะคะสี่ผืน600ค่ะ โอเคค่ะนะคะ ชมพูค่ะชมพูหวานหวาน เหลือสีละผืนค่ะ ชมพูหวานหวานเนาะ โอเค ถ้าหลับก็ทักมานะคะ160 บาทนะคะ4ผืน 4ผืน600ถูกกว่านี้ไม่มีละ <laughs> ถ้ามีก็ไม่เป็นไร <laughs> ถ้ามีก็ซื้อมาเผื่อคุณสุด้วย <laughs> ม่วงยังเหลืออยู่นะคะเอาไปตัดนะ ตัดสวยๆโอเค160 บาท4ผืน600 บาทนะคะ กะปิกะปิเคยๆนะคะ ชมพูชมพู สวย สวยอยู่นะถึงนางถูกนะก็สวยนะ <laughs> สุขาย180 บาทใช่ไหมคะตอนนี้สุเหลืออย่างละผืนสุจะลด เพราะว่าคุณสุ เหลืออย่างละผืนมันขายไปบ่ได้ นะคะ100สีแดงมี2ผืนค่ะ นะคะ6ผืน100แล้วก็มี ตัวม่วงค่ะ ม่วง ดอกอัญชันนะคะ ม่วงนะคะ ม่วงผืนหนึ่งนะคะ 4ผืน600ค่ะ ผืนเดียว160 บาทนะคะ โอเค แล้วก็ม่วงอ่อนๆอีกผืนหนึ่งโอ้ม่วงนี่สวยอะ นางไปหลบอยู่ที่ไหนเนี่ย สวยดีนางหวานสวยเลยเห็นไหมคะ ม่วงอมชมพูนะคะมีม่วงมีน้ำเงินสลับนะคะ สวยมากนะคะสวยมากนะคะ โอเคจบแล้วค่ะ นี่ค่ะผืนนี้สวยนะ4ผืน600นะคะ ผืน160 บาทโอเคค่ะนะคะเวลาเยอะละ หยุดละพอละโอเคค่ะธรรมรักษาเนาะทำใจร่มๆใจเย็นๆนะคะ ฝึกจิตให้สงบนะคะให้อภัยให้เมตตานะคะสองอย่างทำให้เราสวยทันทีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ